มาแล้วค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้พ่อกมสิบท่านใดที่รอหลักสิบหลักหน่วยพ่อกมสิบแอดมินขอแจ้งเด้อค่ะเด้อ งวดนี้หลักสิบหลักหน่วยบนล่างของพ่อกมสิบบ่มีเด้อค่ะเด้อ พ่อบ่ได้ส่งหลักสิบหลักหน่วยมาให้ท่านผู้ชม แอดมินทักถามแล้วพ่อบ่ทันได้ตอบ ที่ล่องซาก็คือว่ามื้อนี้แอดมินรอหลักสิบหลักหน่วยของพ่อ ก็เลยได้มันลงแนวทางของพ่อซาเด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางชุดเด่นพ่อกมสิบ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ พอมีกำลังแรงใจมา ลงคลิปเด้อท่านผู้ชม พ่อกมสิบขอขอบคุณสำหรับแนวทางพ่อกมสิบเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่รอหลักสิบหลักหน่วย วันนี้ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ รอลุ้นฮอดมื้อแลงท่านผู้ชมว่าพ่อจะอ่านไลน์ไหมถ้าพ่อไม่อ่านไลน์ก็แสดงว่า พ่ออาจจะไม่ว่างค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้แค่ชุดเด่นนะคะ เด่นหกกับศูนย์ ชุดนี้เด่นไม่ปักหลักเด้อท่านผู้ชม เด่นไม่ปักหลักบนล่างไปกลับด้วยนะคะปักกบคู่ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งหก สามหก ห้าหก เจ็ดหก เก้าหกนะคะ ไปกลับบนล่างเด้อท่านผู้ชม ชุดนี้ไปกลับบนล่างนะคะไม่ปักหลัก งวดที่ผ่านมาพอประกบคู่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อ เข้าแค่เด่นนะคะ งวดนี้ชนกับของแม่นางบ่ท่านผู้ชมพ่อกมสิบเลขเด่นงวดที่ผ่านมาของพ่อชนกับแม่นาง เมื่อนี้เลขเด่นห้าหกเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด่นมาก ห้าหกเจ็ดนะคะ ชนกับของแม่นางบ่ท่านผู้ชม งวดนี้บ่ชนบ่ชนเลขเด่น เลขเด่นไม่ชนกัน งวดที่ผ่านมานั่นชนกันอยู่ท่านผู้ชม ชนกันเลขเด่นก็คือเก่า งวดนี้ ไม่ชนกันนะคะของแม่นางได้เด่นสองกับสี่ ของปู่ได้เด่นหกกับศูนย์นะคะ ปู่สังขะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันเห็นแม่นางแคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะเด้อ ปู่สังขะ ชนกับของปู่ท่านผู้ชม พ่อกมสิบชนกับของปู่ที่เด่นหกนะคะ ค่ะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อพ่อกมสิบปู่สังขะ แม่นางนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเอาเลขเด่นมาให้ จักสองสามสูตรท่านผู้ชม พอเวลาให้มันหอดแปดนาทีเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมรวมเด่น เจ็ดสูตรนะคะแอดมินได้เฮ็ดคลิปสั้นไปแล้วท่านผู้ชม รวมเด่นทั้งเจ็ดสูตรนะคะเด่นเดินดีได้เด่นสี่ ห้า หกเลขติดได้เด่นห้า สอง เก้า วันนี้ห้า หก เจ็ดเด่นมากเด้อท่านผู้ชมสองตัวมาตัวได้เด่นศูนย์กับเจ็ด สองตัวสูตรสองได้เด่นหกกับเจ็ด ไม่มาด้วยกันหกกับหนึ่งนะคะ หลักร้อยเด่นห้า หก เจ็ดแม่ เอฟ ซี เด่นเจ็ด ห้า หกค่ะท่านผู้ชมเลขชนกันไปที่ห้า หก เจ็ดสิเบิ่นบ่ท่านผู้ชม หก หก เจ็ด เจ็ด ห้า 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 หก หก เจ็ด เจ็ดบ่ท่านผู้ชม ต่อมาค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้ท่านผู้ชม จับวินกันได้หลายงวดแล้วเด้ท่านผู้ชม ล่าสุดงวดที่ผ่านมา เด่นชนเด่นสี่สูตร ได้เก้าสองนะคะ เขาวิ่นกันหลายงวดแล้วเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้ห้าเก้า งวดนี้ก็ได้สี่หก งวดนี้บ่ได้ เข้าบ่อยอยู่ดิท่านผู้ชมสามตัวไม่แตกแต่เข้าบ่อยนะคะ งวดนี้ก็ได้แปดเจ็ดงวดนี้ก็ได้ สามตัวแตกสี่ตัวแตกนะคะ งวดนี้สามตัวแตกสี่ตัวแตก งวดนี้ก็ได้สี่หกอีก ท่านผู้ชมคะมันเข้าบ่อยๆอยู่ท่านผู้ชม สองตัวเข้าบ่อยๆอยู่นะคะ งวดนี้ค่ะท่านผู้ชม เด่นชนเด่นสี่สูตรนะคะสูตรที่หนึ่งได้เด่น สามสี่สามสูตรที่สองได้เด่นหนึ่งกับห้า สูตรที่สามได้เด่นสี่กับห้าสูตรที่สี่ได้เด่นเจ็ดกับศูนย์นะคะ เลขชนกันไปที่สามนะคะ แล้วก็สี่แล้วก็ห้า พ่อแม่พี่น้องลองเอาไปวิ่นเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สองตัวมาบ่อยอยู่นะคะ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ด เลขมีหกตัวท่านผู้ชม ศูนย์หนึ่งสาม สี่ห้าเจ็ด อย่าว่าเด้อท่านผู้ชมเจ็ดห้า เจ็ดห้าท่านผู้ชม ต่อมาอีกสักหนึ่งสูตรนะคะเนาะ ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะ งวดที่ผ่านมาได้เด่นสามเจ็ดแปดสองค่ะท่านผู้ชมเข้าที่เด่นแปดกับสอง งวดนี้นะคะได้เด่นสี่เก้าแปดสามค่ะท่านผู้ชม ทางเดินตัวเลขจะอยู่แถวข้างล่างนี้นะคะท่านผู้ชมจะอยู่แถวข้างล่าง อ่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าเจอกันสรุปเล่าพัฒนาแอดมินหนูหน่อยสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ